ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาไสวค่ะ ค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใด บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาพร้อมๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาไสวค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฝันนี่ เพิ่นสิฝันจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็รับชมรับฟังไปนำกันนะเนาะค่ะเนาะ ฝันจังไดค่ะคุณตา
โอ้ ก็ยังว่าฝันเห็นเป็ด
ค่ะ
เป็ดนั่นมันพูน้ำองลงองลงมา ข่อยว่าแต่มันตาย ห้วย เป็ดผาแล้วมันก็ตัวใหญ่แต่ก็ตายไหลไปนำน้ำองลงองลงตัว
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นยกหัวขึ้นไปแหว่ ห้วย มันบ่ทันตายตัวนี่ บาดนี้มันก็ลองไปฮอดบ่อนน้ำเวินๆ มันเป็นขดอยู่นะหั่น
ค่ะ
บาดมันก็บื้นขึ้นมาจากฝั่ง ย่างโผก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 มา หัวเพิ่นผัดคือหัวแหลวนี่ ศพแหลมๆ เป็ดย่างจึงสิตัว
ค่ะ
ก็พอดีฮู้เมื่อได้ล่ะ บ่ได้ฝันยาว
เป็ด จักตัวค่ะ
เป็ดตัวหนึ่ง
เป็ดตัวเดียว
เออ
เป็นเป็ดที่เป็ดแบบตัวใหญ่ๆ เห็นบ่คะ
เออ เป็ดใหญ่ๆ
เขาเอิ้นเป็ดหยัง คือเป็ดกาหรือเป็ดหยัง เขาเอิ้นเป็ดกาบหรือเป็ดกา คือ
เป็ดกานี่แหละ
เป็ดกาใหญ่เนาะ ค่ะ
ก็บักใหญ่ซ้ำคือ น้ำไหลมา มันก็ปีนท้องมานำน้ำโอโลงโอโลง โอ้ย เป็ดไผเอ่ยตาย โอ้ย จะมาตายใส่น้ำ มันบ่เน่าบ่เหม็นบ่ ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้มันไปฮอดหั้น มันพยกหัวขึ้นบาดนี้
ค่ะ
มันยกหัวขึ้น ผมบอก หัวมันตายตัวนี้ว่า แต่ว่าคันแปดก็สิแปด แปดอีก จักสิแปดหยังล่ะ
ค่ะ แนวเพิ่นฟูงลงลงมาว่าแต่เป็นเพิ่นตายบ่ อ๋อ
บาดมันไหลไปฮอดเวินนะหั่นนั่น มันผัดดีนมา ดีนมา มาขึ้นในท่านี่
โอ้ เพิ่น
ขึ้นท่ามาเฮ็ดโพโวใส่ข่อย คือกันกับหัวแหลวนี่ หัวมัน
อ๋อ แบบ
ศพแหลมๆ
แบบบ่เป็นปากเป็ดเลยแม่นบ่
บ่แล้ว
อ๋อ ปกติแล้วเพิ่นสิเปๆ เนาะ
เออ
ปากนี่เพิ่นเป็นแหลมๆๆ
เป็นแหลม
อ๋อ คุณตาไปหยังจังได้ไปพ้อเพิ่นน่ะนะ
จักไปจังใด จักขึ้นจากอันนั้น ลงมาจากเฮือนเขาก็เลาะมานำฮ่อง เลาะมา เลาะมา ก็พอดีมาเห็นเป็ดนั่น โอ้ย เป็ดไผเอ่ยตาย พูน้ำอังลางลางมาตัว
อ๋อ
ขามันชี้ขึ้นฟ้าพุ้น
ค่ะ
เอิกมันเงยขึ้นฟ้า บาดนี้ บาดมันไหลไปซำหนึ่ง เลี้ยวไปอีก ยกหัวโพโวอยู่ หยังเพิ่นสิตาย โอ้ย บ่ทันตายตัวนี่ว่า
เพิ่นเล่นน้ำเนาะ เพิ่นลอยน้ำค่ะ
บาดไปฮอดเวินหั่น พอดีมันขึ้นบื้นขึ้นนำท่า มาหา มาซื่อข่อยยืนอยู่พอดี เห็นหัวแหลมๆ
ค่ะ
คือหัวแหลวพระโตน หัวแหลวอันนี้
เป็ดกับเป็ดผู้ว่าคุณตา
เป็ด
บาดนี้เป็ดผู้นี่สิเป็นหัวสีแดงๆ บ่ฮึ
แต่มันสีเขียวหมด
แต่ว่า
เขียว เป็นสีเขียว เขียวแก้มขาวๆ แน่นะ เส้นมันขาวๆ ตอนมันขึ้นมาใส่ข่อยมาเห็น
สิออกเขียวๆ ขาวๆ
แต่ว่าเป็ดน่ะเป็ดเขียวล่ะ บักใหญ่เลย ฟูน้ำองลงองลงมา
ที่ฮ้องเสียงกาบๆ ใหญ่ๆ
หาเป็ดไผละมาตายอยู่นี่ตัวว่า คือบ่เอาเท้าเอาไปถิ่มแน่ตัวว่า
ค่ะ
มันก็ลอยไปลอยไป องลององลององลองไป พอฮอดหั้นมันเป็นคลื่นหางไม้แน่
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นยกหัวพะวอขึ้น ห้วย บ่ทันตายตัวเป็ดนี่ เป็ดไผเอ่ยนี่
ค่ะ ไปตัวเดียวเพิ่นแม่นบ่
เออ มันก็ลงไปหลุบหั่น ค่ะ มันก็ขึ้นมาซื่อข่อยพอดี ข่อยก็ยืนอยู่หั่น เห็นแต่หัวเพิ่นฟูฟูย่างยกแยกยกแยกขึ้นมา
อ๋อ โอ้ย เพิ่นย่างขึ้นมาโคกเลยบ่บัดนี้
เออ อ๋อ แต่ว่าขึ้นมาพอดีก็ฮู้เมือเลย บ่ได้ไปไกลทางอื่นทางไกลได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ ให้คุณตาตีเป็นตัวเลข สิตีเป็นตัวใดค่ะ
ก็กับ 81 แล้วล่ะ คันเป็น
81
เป็ดก็ 8 น้ำก็ 1
เป็น
ฮ่องก็เป็น 5 581
581
เออ นี่ล่ะ ฝันเท่านี้ยังบ่ทันได้ฝันอีกอยู่นี่
ฮ่องนี่เป็น 5 บ่คุณตา
เออ
เป็ดนี่เป็น 8 ตีเป็น 8 น้ำนี่ก็คือเป็น 1
เออ
เป็น 581
เออ
ค่ะ
581
คันสองโตเด้คุณตา เลขมักเลขหยังคุณตาบ่มีบ่ เลขมัก
ก็มัก 81 โลดแล้ว
คันมักก็ 81 คือเก่า
แปดตัวอื่นไปบ่ได้ดอก เป็ดมันก็ต้องเป็น 8 อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็ดตัวหนึ่ง
ก็คือ 1
เออ คือ 1 น้ำก็
ค่ะ
1 คือเก่า
น้ำก็ 1 คือเก่า
เออ
ก็เลยเป็น 581 เนาะ
หรือ 811 บ่ บ่แม่นดอก
แต่เป็ดตัวหนึ่งก็ 1 น้ำก็ 1 ก็สิเป็น 811 คือคุณตาก็ได้เด้
ที่จะว่าแปลเอาไปซั่น
หรือสิ 811 สิบ่คุณตา
จังว่า
กันไว้จังซี่เนาะ
เออ กันไว้ก็ดีคือกัน เขา
เพราะว่าเป็ดก็ตัวหนึ่งกับน้ำอีกกับเนาะ 811
เป็ดมันลอยเทิงน้ำ
ค่ะ 811 ตัวนี้กันไว้เนาะตาเนาะ ค่ะ มันก็เป็นตัวกัน
แต่ว่าฝันเห็นเต็มหูเต็มตาก็เลยฮู้เมือติด โอ้ย เลขมาตัวนี้ว่า
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ได้ฝันเห็นเสือคือเก่าว่าคุณตาไปภูไปหยังนั่นนะเสือ
บ่ บ่เห็น
บ่มาอีกแม่นบ่
บ่เห็นเลย
มิดซีดี
มิดซีดีเลย มาเห็นแต่เป็ดเนี่ยมาหัวนี่
เป็ดก็ซ้ำว่าเป็ดเทศซะเนาะ ตัวใหญ่
ใหญ่ดี บักใหญ่เขียวลึมๆ เลยขนเพิ่น เขียวอุ้มตุ่มอยู่ โอ้ย ไผเอ้ยฆ่าเป็ดมา
ไปก็ไปตัวเดียวเนาะ เออ บ่มีหมู่มีพวกเป็ดเพิ่นก็ได้
เป็ดหยังเอ้ยจะมาตายไหลไปนำน้ำนี่
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นเข้าใกล้สิเข้าเงาไม้แล้วเพิ่นหัวเพิ่นยกพัวขึ้นมา หัว
ย่างขึ้นมาว่าติ
เออ แล้วเพิ่นยกใส่ข่อย หัวเพิ่นตายตัวเป็ดนั่นข่อยว่า
ค่ะ
เออ มันก็ยังลอยไปอยู่เด้
ค่ะ
ลอยไปไปฮอดน้ำเวินๆ เลาะ มันเป็นบุงคดๆ เนี่ยอันหัน พาดขึ้นมาแจ้นี่บาดนี้
ค่ะ
ขึ้นมา มายืนเฮ็ดพะวออยู่ อวยหัวใส่ข่อย ศพก็คือศพเนาะ ศพแหลม
แหลมๆ เนาะ
เออ บ่แม่นศพเป็ดเด้
ค่ะ
จังว่า
เอาไปตัดเด่นเนาะ
ตัวนี่ว่า มันก็เป็นแปด
เป็น 581 นี่เนาะ
นั่นละ
ตัวกันนี่ก็ 811 ตัวของ เออ เป็ดตัวหนึ่ง น้ำก็
นั่นล่ะ
อีกเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
นี่แหละ แล้วก็ฝันตั้งแต่มื้อนั้นพุ้นติแหละ
กะซ้ำนี่เนาะ ค่ะเนาะ
ก็เลยมาฮอดนี่ บ่ทันฝัน เมื่อคืนนี่ก็มีจริง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ
ไปพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาไสวค่ะ ค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นเป็ดเนาะค่ะ ลอยน้ำมาเนาะค่ะ คุณตาว่าเป็ดตาย แต่ว่ามาฮอดใกล้เป็ดบ่ตายเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นตีออกมาเนาะค่ะ 581 ค่ะ 5 ก็เป็นฮองเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็ดก็คือ 8 8 1 กันก็เป็นน้ำเพิ่นว่าค่ะ 581 ค่ะ 811 นี่เพิ่นก็กันไว้เนาะค่ะ กันไว้ เพราะว่า 8 ก็คือเป็นเป็ดค่ะ น้ำก็เป็น 1 กับเป็ดตัวหนึ่งก็เป็น 1 ค่ะ ก็เป็น 811 ค่ะ วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณตาไสวเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลข ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตาม เจ๊คำก็ขอฝากช่องเจ๊คำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ๊คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ